สนับสนุนการเดินทางโดย Deva Natural Corsair Asus Gigabyte ทีมกรุ๊ป และ Face Studio
สวัสดีครับ อยู่กับเรา ThxCom in Computex Taipei 2015 วันนี้ครับเป็นวันแรกของงาน ผมพาทุกคนมาอยู่ที่nangang Exhibition Hall นะครับและบูธแรกที่จะพามาดูก็คือบูธของ Asus นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูซิว่าการ์ดจอที่ทุกคนรอคอยมายังเมนบอร์ดชิปเซ็ตตัวใหม่มาหรือยัง และมีอะไรอื่นๆอีกที่น่าสนใจต้องไปดูครับ พอเดินมาถึงตรงนี้ครับ อย่างแรกที่ผมเห็นเลย แล้วก็เป็นตัวที่ทาง ASUS เนี่ยโฟกัสมากๆ เป็นการ์ดจอตัวนี้ 980 Ti Strix ผมบอกก่อนว่าความพิเศษของ Strix ตัวนี้ครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้จัก Direct CU นะครับในซีรีส์ที่เป็น Direct CU 2 แต่ณเวลานี้เป็น Direct CU 3 ความพิเศษก็คือหน้าสัมผัสระหว่างตัวชิป GPU กับตัว Heat Pipe เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นเส้นเดียวตัวนี้ครับ Direct CU 3 เนี่ยเป็น 2 เส้น แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าอุณหภูมิไม่ถึง 65 องศา พัดลมจะไม่ทำงาน นะครับ เดี๋ยว Strix เนี่ยจะได้เห็นที่เรานะครับ แน่นอน ThxCom จัดให้ ถัดมาตรงนี้ อันนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ทำการมอนิเตอร์ทั้งอุณหภูมินะฮะ แล้วก็สามารถเลือกโหมดในการใช้งานได้ รวมไปถึงการ overclock ด้วย นะฮะ มันก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งครับตัว PCB อันนี้ นะครับ ดูแบบนี้ กับตัวนี้ อันนี้คือตัวที่ไม่ใช่ ASUS นะครับ ตัวบนคือ ASUS ความแตกต่างเห็นไหมฮะ สังเกตเลยนะ ASUS เนี่ยเป็น fully automatic ใช้เครื่องจักรทั้งหมดงานที่ออกมาเนี่ย มันจะเป็นคนละรูปแบบกัน แล้วก็จะละเอียดจะเนียนกว่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตัวการ์ด อันนี้เขาเรียกว่า fully automatic อันนี้คือขั้นตอนในการผลิตของ ASUS นะครับ เป็น automatic ใช้เครื่องจักรทั้งหมด งานจะออกมาดีกว่า แบบนี้ โอเคนะฮะ ที่เหลือจะมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันต่อ อย่าลืมครับ Strix ดูที่เรา ThxCom เป็นที่แรกในเมืองไทยแน่นอน ถัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นเมนบอร์ดละ Z170 Pro นะครับ มาแล้วนะครับสำหรับชิปเซตตัวใหม่ ด้านบนจะเป็น part ที่เป็นเมนบอร์ดที่มาพร้อมกับ USB Type 3.1 หมดเลยทั้ง 6 ตัวนี้จะเป็นชิปเซต Z97 กับ X99 นะฮะที่ built in มาเลยสำหรับ USB 3.1 ถัดมาตรงนี้ นะอันนี้เนี่ย ASUS ทำเล่าเหมือนกันนะครับสำหรับ Socket CPU ที่เรียกว่า OC Socket ขานะครับหรือว่า pin เนี่ยในตัว Socket เนี่ยเพิ่มขึ้นมาทำให้ overclock ได้มากขึ้น พลังงานเต็มที่มากขึ้นนะครับอันนี้ในส่วนของเมนบอร์ด ขยับถัดมาอีกหน่อยครับ อันนี้เป็น The Ultimate Force นะฮะหรือว่าคนไทยชอบเรียกว่า TUF แต่จริงๆเขา นำมาจากคำที่มีชื่อว่า TUF นะฮะ TUF Certified อันนี้เนี่ยเป็นการโชว์ให้ดูว่าการทดสอบนะครับหรือว่าการ test ก่อนมาขายเนี่ย TUF ทำยังไง มีการ drop test มีการทดสอบอุณหภูมิที่ต่ำติดลบ 40 นะฮะ อุณหภูมิสูงสุดบวก 75 องศา สามารถทำงานได้ตามปกติ มีการทดสอบแรงกดจาก backplate นะครับว่ามันมีความคงทนแค่ไหนนะฮะจะมี 4 ตัวครับที่เห็นตอนนี้นะมี X99 มี Mark 1 Mark 2 แล้วก็มี Trooper B85 Trooper B85 เนี่ยเขาบอกว่าราคาอยู่เมืองไทยเนี่ยถึงเมืองไทยนะจะประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นการย่นเข้ามา แต่ว่าเป็นซีรีส์ TUF น่าสนใจมาก อันนี้ครับน่าสนใจไม่น้อยนะฮะเขาเรียกว่า ASUS ROG Certified ได้การรับรองแล้วนะครับจากทาง ASUS ROG ว่าสามารถใช้ร่วมกับทาง ASUS ROG ได้ ก็คือเป็นเหมือนแบบ ROG Partner นั่นแหละนะฮะมีทั้งเคส InWin นะฮะมี Lian Li นะฮะบล็อกน้ำนี่จะเป็น Full Block Bits Power นะครับไม่ใช่ธรรมดา แล้วก็จะเป็นในส่วนของ RAM มีทั้ง Corsair มีทั้ง G Skill มีทั้ง Awazer ถือว่าแจ่ม ถัดมาครับอยู่ข้างๆกัน อันนี้คือ ROG Ultra Compact Gaming PC มันมีทั้ง GR6 มีทั้ง GR8 นะฮะ สเปคต่างกัน มันจะตัวเล็กลงนะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดค่อนข้างสำคัญ เป็น Mechanical RGB Keyboard ตั้งค่าไฟได้นะครับ นี่แบบนี้ เดี๋ยวถึงเมืองไทย เดี๋ยว thxcom จัดให้ดู เปลี่ยน solution กันบ้างครับ มาดูอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น Asus Smart Home บ้านฉลาด อุปกรณ์เนี่ยมีหลักๆเลยคือตัวนี้ อันนี้คือ gateway ครับ ตัวรับสัญญาณตัวสั่งการทุกอย่างตัวหลักเลย ถัดมาอันนี้เป็นประตู door lock ใช้งานได้ครับ ทั้ง NFC ทั้งการสั่งการผ่านแอปจากนอกบ้านก็ได้ Temp Sensor วัดอุณหภูมินะฮะ อันนี้เป็น Open Close เอาไว้เป็นตัวเปิดปิดหน้าต่างสัญญาณเตือนก็ได้ ถัดมาอันนี้เป็น Smart Plug เปิดปิดปลั๊กนะครับผ่านแอปได้เลย Alarm Sensor คือเป็นเซ็นเซอร์เตือนในบ้านนะครับเผื่อโจรมาหรือว่ากดรหัสผิดอะไรเงี้ย สุดท้ายครับเป็น motion sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหว สุดยอด ขยับมาข้างๆกันตรงนี้เนี่ย ก็คือเป็นการทดลองให้ดูครับ ว่าแต่ละส่วนแต่ละอุปกรณ์ทำงานยังไง อย่างที่บอกไปอันนี้คือ gateway ตัวรับสัญญาณแล้วก็ตัวสั่งการต้องเสียบสายแลนนะฮะเผื่อเราสั่งการจากนอกบ้านก็คือผ่านแอปอะไรเอาง่ายๆ อันนี้เป็น Asus Vivo PC ครับ นี่เลย ผมหยิบให้ดูตัวหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย หรือว่าปัจจุบันเนี่ย หลายๆคนชอบคิดว่า เฮ้ย PC mini PC เนี่ยต้องเล็กอย่างเดียว จริงๆ ไม่จำเป็นฮะ ผมได้คุยกันแล้วนะครับ Target หรือว่าจุดประสงค์จริงของ ASUS เนี่ยเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเล็กนะฮะ ไม่จำเป็นต้องตัดเอา hard drive นะครับขนาด 3.5 นิ้วออกไป เพราะว่าเขาอยากจะให้มันมีพื้นที่ที่จัดเก็บหนัง จัดเก็บแหล่งข้อมูลที่มันเป็น entertainment เนี่ยได้เยอะจริงๆ ก็เลย เพิ่มไซส์ให้มันหน่อย สามารถใส่ฮาร์ดไดรฟ์ได้นะครับ มาดูจอกันบ้าง อันนี้เป็น MG 279Q เป็น Gaming Monitor ครับ ASUS บอกว่าเดี๋ยวไปขายที่ไทยแน่นอนนะฮะ ราคาเขายังไม่ได้บอกไม่ได้ ความละเอียดครับ ตัวนี้เป็น 2560 คูณ 1440 2K 27 นิ้วนะฮะ ที่สำคัญเลยครับคือตัวนี้ 144 Hz เป็น IPS panel AMD FreeSync นะครับ ไม่ใช่ G-Sync นะ อันนี้เป็น AMD FreeSync สุดเด็ด ถัดมา อันนี้คือตัวที่บอกครับ เป็น 4K แล้ว แต่ว่า 27 นิ้วเหมือนกัน ลำโพงเป็น Sonic Master ใหญ่มาก เสียงดังมากไหม ไม่รู้นะครับ ที่สำคัญเลยนะ ดูนะครับ แผงแล้วก็วางลงไป แบบนี้ยกขึ้นปุ๊บ ไฟดับ วางปุ๊บ วางดีๆ ไฟติด อันนี้คือ NFC โทรศัพท์แบตหมดปุ๊บ วางที่จอได้เลย สุดยอด ข้างๆ อันนี้คือจอ curve โค้งครับ ASUS ทำเหมือนกัน เรียบร้อยครับสำหรับบูธ ASUS ในงาน Computex ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมฮะ ทั้งการ์ดจอทั้งเมนบอร์ด โอ้โห smart home ทั้งจอนะครับ ทั้ง gaming gear ทั้งคีย์บอร์ด หูฟัง โอ้เยอะแยะมากมาย อันนี้คือความน่าสนใจจากงานในครั้งนี้ นะครับ โฟกัสเนี่ย มันมีเยอะแยะมากมายหลายจุด เดี๋ยวผมจะพาไปดูบูธอื่นต่อติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับ ASUS ครับ ผมมีของพิเศษมาแจกทุกๆคนด้วย เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะฮะ เสื้อแจ็คเก็ต TUF หรือว่าแจ็คเก็ต TUF นั่นเอง แจกให้ 1 ตัว มีตัวเดียวเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างนึงก็คือเป็นหมวกแก๊ป ROG 1 ใบเท่านั้น เดี๋ยวเอาไปแจก ดูให้ดีว่ากิจกรรมเราจะเล่นยังไงนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ